ค่ะวันนี้เรามารีวิวรถนะคะที่ สิบเอ็ด สิบสองนะคะจะเป็นตัวนี้เข้ามาเลยที่สดๆร้อนๆก็จะเป็น Alphard นะคะ Alphard ปี สิบเจ็ด นะคะคันนี้จะเป็นรุ่น สองจุดห้า เบนซินนะคะ เอส ซี ตัวรถนะคะสีขาวรายละเอียดตัวรถเรามาดูกันนะคะ ตัวรถนะคะกระจังเป็นโครเมียมนะคะหน้า Alphard ใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะไฟเป็น light แอล อี ดี นะคะส่องสว่าง ไฟตัดหมอกมีให้แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ ตัวรถจะเป็นสีขาวมุกนะคะ ตัวล้อล้อจะเป็นดอกยางเต็มๆของมิชลินนะคะแม็กขอบตัวนี้จะเป็นแม็กขอบสิบแปดล้อแม็กอัลลอยนะคะ ยางตัวนี้ยางใหม่กิ๊บเลยยางเจ้าของเดิมเพิ่งจะเปลี่ยนมานะคะทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตัวรถนะคะภายในเรามาดูกัน ตัวรถภายในจะเป็นเบาะนะคะ เบาะหนังผสมเบาะผ้านะคะ ตัวนี้แล้วก็เบาะปรับข้างก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งดูภายในกัน ตัวรถ เลขไมล์ณปัจจุบันนะคะ อยู่ที่แสนแปดแต่รถเข้าศูนย์ตรงตามระยะ คันนี้เราจะมี book service จากเจ้าของเดิมให้นะคะ book service จากเจ้าของเดิม ตัวนี้จะเป็นนำเข้ามาจากตัวเคมอเตอร์นะคะ จดทะเบียนนะคะ ตัวสามสองถูกต้องนะคะแต่ไฟแนนซ์ได้ปกติเลยนะคะ ตัวรถนี่เจ้าของเดิมเข้าศูนย์มีประวัติเข้าศูนย์ตรงของเขาเลยนะคะ เลขไมล์ก็เข้าศูนย์ตรงตามระยะเลยตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัวรายละเอียดตัวจอนิดนึงตัวจอตัวนี้เขาใส่จอตกแต่งมาเพิ่มนะคะ อันนี้หน้าจอเขาเปลี่ยนมาใหม่ แล้วก็ลายไม้นะคะ ลายไม้ก็จะเป็นสีสีออกสีเทาเทาดำนะคะเออตัวกล้องหน้ากล้องหน้าอันนี้เขาก็ติดตั้งมาเพิ่มด้วยเหมือนกันนะคะ สามารถบันทึกทั้งเสียงภายในรถแล้วก็นอกรถได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลังคาสลูปนะคะหลังคาสลูปก็สามารถเปิด open ได้ ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย แล้วก็ประตูอ่ะประตูเรามาดูประตูประตูสั่งการจากตัวตัวรถได้นะคะ ดูได้เลย ตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น cruise control สามารถใช้ตัว ปรับเครื่องเสียงรับโทรศัพท์ในรถได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ข้อมูลก่อนเบาะหนังนั่งสบายเป็นเบาะปรับข้างไฟฟ้า ส่วนนะคะ ส่วนแผงประตูนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นตัวเซตประตูนะคะ ทั้งสามระดับเลยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ กระจกปรับนะคะ ปรับมุมได้นะคะ ตัวนี้พับ auto ได้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างหลังกัน ตัวจอที่บอกว่าเครื่องเสียงที่เขาติดตั้งมาเพิ่มตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาติดตั้งมาเพิ่มจะเป็นจอที่อุปกรณ์ที่เขาตกแต่งมาเพิ่มนี่เราสั่งการ สามารถ ใช้ใช้เปิดจากเมาส์นะคะ ก็คือเหมือนใช้คอมบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ เปิดสั่งการได้เลยนะคะ ตัวเครื่องเสียงกำลัง สบายตัวรถนะคะ สั่งการจากตรงนี้ได้เลยนะคะจะโหลดใช้อินเทอร์เน็ตบ้านได้เลยนะคะไฟฟ้าตัวนี้ ดูหนังฟังเพลงได้เลยจอ นี่ได้เลยนะ YouTube ก็มีเราจะเปิดจาก YouTube ตรงนี้ก็ได้นะคะ สั่งการจาก YouTube ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวหลังคาสลูปเราสามารถเปิดปิดได้ปกติ โค้ดปิดหลังคาสลูป นะคะแล้วก็ตัวรายละเอียดตัวรถนะคะข้างหลังนะคะข้างหลังก็สามารถปรับปรับขึ้นปรับลง นะคะวางขาได้เลย ตัว เอ ยู เอช บี นะคะเราสามารถชาร์จแบตจากข้างหลังได้ด้วย เครื่องเสียงนะคะเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันตัวรถกันเพิ่มเติมอีกนะคะตัวรถนะคะ ตัวรถรถคันนี้เจ้าของเขาซื้อป้ายแดงมาเลยนะคะเจ้าของคนเดียวด้วยแล้วก็ประวัติตรงเข้าสู่ตามระยะนะคะ ตอนนี้ราคาเราจัดโปรโมชั่นนะคะ ราคาเราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพันนะคะตัวเบาะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อน พับพับเก็บได้เลยนะคะตรงนี้ก็ยกขึ้นได้เลยกันใส่ของข้างหลังได้เยอะนะคะแล้วก็รายละเอียดตัวรถนะคะตัวฝาท้ายเดี๋ยวอธิบายก่อนเพราะรถอันนี้เพิ่งมาจอดแล้วก็ตัวรถสีเดิมๆฝาท้ายน็อตท้ายนะคะไม่มีขยับเลยนะคะทั้งสองข้างเลย น็อตเดิมๆเลยนะคะนี่แบบแค่ล้างสีเฉยยังไม่ได้ชงไม่ได้อะไรเลยนะคะฝาท้ายนะคะจริงๆก็ใช้เอ่อเปิดฝาท้ายไฟฟ้า เปิดฝาพูดเปิดฝา กล้องถอยด้วยนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์นะคะเซ็นเซอร์เขามีให้อยู่ที่ประมาณสี่จุดนะคะตัวรถนะคะ กล้องวงจร รถน่าใช้อีกคันหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้อาจจะเข้าสงกรานต์ใครหารถเจ็ดที่นั่งรถตัวใหญ่นะคะ พี พี วี ตัวนี้ก็แนะนำให้ใช้อีกคันหนึ่งเป็นเครื่องเบนซินด้วยตัวนี้นะคะเครื่องจะเงียบนะคะไม่ดังนะคะแล้วเรามาดูตัวห้องเครื่องก่อน นะคะห้องเครื่องตัวนี้เขาเปิด ตัวห้องเครื่องนะคะ ตัวรถนะคะห้องเครื่องรถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ชมนะคะแต่ให้ดูว่าเดิมๆรถเดิมไม่เดิมนะคะน็อตนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแก้มเดิมนะคะแก้มเดิมคานเดิมแล้วก็ฝากระโปรงนะคะโลโก้ เอาผ่านนะคะสติกเกอร์ตัวนี้จากญี่ปุ่นก็ยังอยู่ครบความร้อนก็ยังอยู่ครบ เรามาดูรายละเอียดกันการเครื่องนะคะ เรามาคุยรายละเอียดในการซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ตอนนี้นะคะ ราคาเราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพันนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ตัวนี้จัดเต็มจัดเต็มไม่ต้องใช้เงินเลย rate มันจะตกผ่อนอยู่ที่ประมาณสามหมื่นต้นๆแค่นั้นเอง หรือท่านใดสนใจซื้อสดนะคะบางคนก็เผื่อซื้อสดอันนี้รถไม่มีแวตนะคะ สามารถซื้อสดรถโอนได้ปกติเลยจัดไฟแนนซ์ก็สบายเลยนะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ท่านใดที่ติดตามเพจนะคะที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ Facebook YouTube นะคะ กดกดกดเลยนะคะ กดติดตามหรือกดกด subscribe กดรายละเอียดได้นะคะ เราจะมีของขวัญนะคะ แจกให้นะคะ ทั้งเล็กทั้งใหญ่เราแจกของขวัญให้ตลอดเลยนะคะสนใจติดต่อนะคะ เบอร์ข้างล่างแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ หรือติดต่อที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ห้า ห้า สี่ได้นะคะขอบคุณค่ะ